ยินดีกันมากๆแล้วคุณฟังขาห้าชายหาดไทยนะ
ค่ะ
ติดอันดับชายหาดที่ดีที่สุดในโลกนะคะ แล้วก็เกาะกระดานจังหวัดตรังได้ติดอันดับนะ
อืม
ด้วยเช่นเดียวกันอ่ะห้าห้าชายหาดไทยที่ติดอันดับชายหาดที่ดีที่สุดในโลกมีอะไรบ้างพี่ต้น
ค่ะ อันดับแรกนะคะ
นะคะ
ก็ต้องเป็นเกาะกระดานสิ
นะ ถูกต้องเกาะกระดานเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งชายหาดที่ดีที่สุดในโลก
ค่ะ ค่ะ และก็อยู่อันดับที่หนึ่งอันดับต่อมา
ค่ะ
เพราะว่าประเทศไทยเราติดตั้งห้าจุด
ค่ะ
ต่อมามีอะไรนะคะน้องอนิกา
นะอันดับนะคะหนึ่งก็คือเกาะกระดานจังหวัดตรัง อันดับเก้าหาดไร่เลจังหวัดกระบี่อันดับสิบแปดหาดฟรีดอมจังหวัดภูเก็ตอันดับยี่สิบเอ็ดแหลมหาดเกาะยาวใหญ่จังหวัดพังงา
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็อันดับสี่สิบืสี่อ่าวโตนดเกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานี
อ ม
ซึ่งอันนี้เป็นการเปิดเผยนะคะ
ค่ะ
จากทางด้านของเว็บไซต์แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวชายหาด World Beach Guide ของประเทศอังกฤษนะคะที่เขาเผยแพร่ผลการจัดอันดับในหัวข้อ
อื ม
หนึ่งร้อย อันดับชายหาดที่ดีที่สุดในโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก